โอเค สวัสดีครับ เรามาดูหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะเรื่องของ สารประกอบอินทรีย์ที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ เรามาดูนะครับ ในส่วนนี้ แน่นอนว่าไนโตรเจนนะไอสารในกลุ่มนี้จะพบได้ชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เรียกว่าเอมีน เอไมด์ นะซึ่งสารสองตัวนี้มีขั้วนะครับ และสามารถเกิดไฮโดรเจนบอนด์ได้ด้วยกับโมเลกุลของน้ำได้นั่นแสดงว่าละลายน้ำได้ แต่ว่า ถ้าตัวที่มัน น้อยๆเอมีนเอไมด์ที่เป็นคาร์บอนน้อยๆจะละลายน้ำได้ดีนะครับ แต่ถ้าคาร์บอนเยอะขึ้นก็ความไม่มีขั้วมันมากก็ละลายน้ำได้น้อย งั้นหลักการเกิดไฮโดรเจนบอนด์อย่างนี้ ถ้าเป็นเอมีน เอมีนสัญลักษณ์นะครับ ก็คือมีหมู่ R หมู่อัลคิลหรือหมู่คาร์บอน มีไนโตรเจน แล้วก็มีไฮโดรเจน สามารถจะเกิดไฮโดรเจนบอนด์ได้เพราะมีธาตุไนโตรเจนและธาตุไฮโดรเจน เกิดพันธะของไฮโดรเจนบอนด์แบบนี้นะครับ ไปยังโมเลกุลไปยังอิเล็กตรอนคู่ของไนโตรเจนตัวถัดไป ถ้าเป็นเอไมด์ความต่างแห่งเอไมด์คือตรงหมู่อัลคิลตรงนี้มีคาร์บอนคือมี ซี โอ เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าหลักการเกิดก็ยังคงเกิดไฮโดรเจนบอนด์บริเวณตำแหน่งเดิมก็คืออ่าเปลี่ยนก็คือไม่ใช่ไนโตรเจนแล้ว เพราะว่าออกซิเจนมี อี เอ็น สูงกว่าไนโตรเจน จึงเกิดไฮโดรเจนบอนด์มาที่อิเล็กตรอนนะครับ คู่ของออกซิเจน อันนี้เป็นความแตกต่าง นะของการเกิด ไฮโดรเจนบอนด์ของเอมีนและเอไมด์ นั้นโมเลกุลเอมีนเอไมด์เนี่ยนะครับ พบว่าถ้าคาร์บอนเยอะขึ้นมันก็จะมีจุดเดือด นะครับเพิ่มขึ้นด้วยตามคาร์บอน นะเหมือนคล้ายๆกับโครงสร้างตัวอื่น ตัวอย่างเช่น อย่างเช่นนะ อ่าอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเอมีน จากชื่อนะเอมีน บิวทานะบิวเทนหนึ่งเอมีนนะครับ ก็คือมี คาร์บอนสี่ตัว แล้วก็มีหมู่เอมีน อันนี้คาร์บอนสี่คาร์บอนห้าคาร์บอนหก เรียงขึ้นไปคาร์บอนมากขึ้น คาร์บอนเยอะขึ้นจุดเดือดก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ คาร์บอนเพิ่มขึ้นจุดเดือดก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นคล้ายๆกันทุก ทุกสารอยู่แล้ว นะสำหรับ เอไมด์บ้างนะครับมีโพรนะโพรคือคาร์บอนสามคาร์บอนสี่คาร์บอนห้าคาร์บอนเพิ่มขึ้นจุดเดือดก็ทำไมสูงขึ้นเหมือนกันเหมือนกันทั้งคู่นะครับทั้งเอมีนเอไมด์เมื่อคาร์บอนเยอะขึ้นจุดเดือดสูงขึ้นในข้อสอบครูอาจจะให้โครงสร้างมา แล้วให้เราดูว่าเรียงลำดับจุดเดือดฉะนั้นตัวไหนมีคาร์บอนเยอะจุดเดือดจะสูงนะครับเราเรียงแบบนี้ได้เลยอ่าทีนี้มาดูเรื่องการละลายน้ำ นะสมบัติการละลายน้ำมันจะเหมือนเหมือนกับตัวที่เราเรียนไปวันก่อนเมื่อวานนี้ก็คือการละลายน้ำลดลงเมื่อโมเลกุลใหญ่ขึ้นหรือคาร์บอนเยอะขึ้นครับ ส่วนอีกอันนึงคือโครงสร้างแบบโซ่ตรงโซ่กิ่งแบบวงด้วยเมื่อวานเราเพิ่งพูดไปว่า ถ้าเป็นแบบโซ่กิ่งใช่ไหมครับยิ่งละลายได้ดีใช่ไหม โอเค นะก็จุดเดือดเพิ่มขึ้นตามขนาดโมเลกุลนะครับหรือขนาดคาร์บอน หน้ามาดูภาพในส่วนนี้ อันนี้หน้าห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองอ้าว ห้าสิบสองอยู่ไหนล่ะ เป็นมันเป็นไอ้นี้ป่ะ ห้าสิบสองมันเป็นการทดลองหรือเปล่าครับนักเรียน ครูข้ามมาแล้วใครมีใครถ่ายครูหน่อยดิ ถ่ายหน้า ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่หน่อยครับสามหน้า ห้าสองห้าสามห้าสี่ถ่ายส่งใน ในแชทให้ครูหน่อย เนี่ยแชทเนี้ยแชทที่ครูกำลังหัวเราะไปเนี่ยครับ รบกวนใครก็ได้กด ถ่ายหน้าที่เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสามให้หน่อย มีใครอยู่ตรงนี้บ้าง สิริยุพาก็ได้หรือชลิตาหรือใครก็ได้ครับมีใครถ่ายครูได้บ้างไหม
หนูถ่ายให้ค่ะ
อ่าโอเคโอเค หน้าห้าสองห้าสามนะแล้วก็ส่งมาในแชทที่ อ่าที่ครูหัวเราะอยู่นี้ได้เลยนะครับ ห้าสองห้าสามอ่ะทีนี้ระหว่างรอเพื่อนเนาะเราเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องจุดเดือดจุดหลอมเหลวไปนะครับแล้วก็ ในส่วนที่เป็นเอมีนเอไมด์เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ นะเกิดโครงสร้างเนี่ยนะครับ แล้วก็ หนึ่งก็คือมีไนโตรเจนอย่าลืมนะไนโตรเจนอยู่ในโครงสร้าง ฉะนั้นตัวหมู่ฟังก์ชันของมันก็จะเป็นตัวนี้ระหว่างรอเพื่อนนะ หมู่ฟังก์ชันก็คือเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้เราอย่าลืมรูปแบบมันนะต่างกัน เอมีนกับเอไมด์ต่างกันได้ยังไง อ่าหรือว่า อ่าเขาน่าจะไปส่งใน ในแชทห้องใหญ่มั้งเดี๋ยวนะครูกด ครูกดหยุดแชร์ก่อนนะครับ น่าจะเป็นแชทกลุ่มนี้ หรือเปล่า ส่งมาแชทไหนเนี่ย เออหรืออาจจะมองไม่เห็นมั้งแชทไหนก็ได้นะครับ อีกสองหน้า ผมไม่แน่ใจว่าหน้าถัดไปมันเป็นอะไรเป็นทดลองหรือเป็นอะไร เพราะมันขึ้นมาจะเป็นหน้านี้เลย ห้าสิบเก้าอ๋อน่าจะเป็นโครงสร้างนะครับ ทำไมครูทำหายหน้ามันหายไปได้ไง อ่ะส่งมาหรือยัง ยังไม่เห็นส่งมาเลยคนอื่นส่งมาได้ไหมเอ่ย อ้าวมาแล้วมาแล้วโอเค อ๋อเป็นแบบฝึกหัดโอเคครับครูก็ ครูไม่แน่ใจมันคืออะไรแบบฝึกหัดนะครับ ฉะนั้นเรามาต่อหน้าห้าสิบสี่ปฏิกิริยาเลยแล้วกัน อ่าหน้าห้าสิบสี่ปฏิกิริยา งั้นเดี๋ยวแบบหัดครูค้างครู อันนี้ไปก่อนนะครับเรามาหน้าห้าสิบสี่ เรื่องปฏิกิริยาเคมี อ่ามันทุกรูปภาพนี้ อ่าหลักๆนะครับ อ่าชลิตาถ่ายหน้า หน้าอันนี้ด้วยได้ไหมหน้าห้าสิบห้า ห้าสิบห้าครูมีหรือยัง
ได้ค่ะ
อ่าห้าสิบห้า ห้าสิบหกมาได้เลยครับ มันเป็นแบบฝึกหัดขอโทษทีเมื่อกี้ไม่ได้ถามพวกเราก่อนอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มในหน้าที่ห้าสิบสองนะครับห้าสอง ห้าสามเป็นแบบฝึกหัดครูมานี่เลย ห้าสิบสี่เนาะปฏิกิริยาเคมีนะครับ ปฏิกิริยาทางเคมี โอเค อ่าเดี๋ยวครูมาต่อแล้วกันนะครับ ในส่วนของปฏิกิริยาเคมี มันก็จะเป็นตัวบอกสมบัติด้วยนะครับว่า สมบัติของธาตุนั้นๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ครูกำลังกดแชร์หน้าจอ สมบัติธาตุนั้นเป็นไงบ้าง เพราะว่า พวกการปฏิกิริยาต่างๆมันบอกได้ด้วย ความแยกหนึ่งการเผาไหม้ นะครับปฏิกิริยาการเผาไหม้นะให้เรา นะครับนึกถึงนี่เลยสมการที่ต้องมีออกซิเจน นะการเผาไหม้อะไรก็ตามมีสาร
ครูครับ
ครับ ว่าไง มีคนถามอะไรครูป่ะอ่ะมาดูเรื่องการเผาไหม้นะครับ การเผาไหม้เนี่ยจะต้องมีหลักการนี้สมการมันจะตายตัวนักเรียน มีธาตุ C
ครูครับ
ครับ มองไม่เห็นใช่ไหมเห็นป่ะ มองเห็นหน้าจอที่ครูแชร์ยัง อ่าดูการเผาไหม้นะ ตัว C ตัว H เพราะเป็นไฮโดรคาร์บอนนะครับ ซี เอช เนี่ยให้มีตัวแปรเป็น x กับ y สีแดงแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆ x กับ y คือตัวเลขใดๆนะ อ่า สารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะครับ บวกกับ ต้องมีออกซิเจนเข้ามาด้วย นะแล้วก็เมื่อมีการเผาไหม้มีออกซิเจนจะได้ ซี โอ ทู นะครับ ได้แก๊ส ซี โอ ทู แล้วก็บวกกับน้ำ นะฮะบวกกับไอน้ำนะครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้โดย โดยปกติเลยนะครับ เป็นปฏิกิริยาที่ basic อ่า basic ก็คือมีการเผาไหม้มีปฏิกิริยาเคมีตรงนี้ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จดใส่สมุดไว้นะงั้นปฏิกิริยาการเผาไหม้นะครับ ก็คือหนึ่งตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น เป็นเผาไหม้ของ เอทานอลแล้วกันนะครับ ซี สอง เอาเผาไหม้น้ำน้ำมันปกติก่อน อ่า ซี เอช สี่ ก็ได้อ่ะ ซี เอช สี่ บวก O ออกซิเจน ที่เป็นแก๊ส นะครับได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ ซี โอ ทู บวกกับน้ำนะครับไอน้ำ อ่า ซี โอ ทู บวกไอน้ำ อันนี้เป็นสมการ นะการเผาไหม้นะในข้อสอบก็จะต้องเขียนสมการการเผาไหม้ได้นะครับ เขียนสมการการเผาไหม้ได้เดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้ดู อ่าเดี๋ยวมาดูตัวอย่าง หลักการต้องดุลสมการให้เท่ากันนะครับ ดุลสมการโดยเติมตัวเลขเข้าไป เรามาดูด้านที่มีจำนวนอะตอมเยอะก่อน ฝั่งนี้มีกี่ตัวมีหนึ่งบวกกับสี่ก็เป็นเท่าไหร่ครับมีห้า ฝั่งนี้มีอะตอมอยู่ห้าตัว O ออกซิเจนมีแค่สอง นะครับเห็นห้อยสองฝั่งนี้มีหนึ่งกับอีกสองก็เป็นสาม จำนวนอะตอมนะน้ำก็มีสองกับหนึ่งก็เป็น สามงั้นอะตอมที่มีจำนวนอะตอมเยอะสุดในโครงสร้างนะครับในโมเลกุลก็จะเป็น ตัวนี้ อ่าที่ครูวงสีเหลืองไว้เนี่ย นะซึ่งเป็นตัวที่เราสนใจเพราะว่าจำนวนอะตอมมันเยอะสุด นะเยอะสุดเราก็ดูมันก่อนคำว่าสนใจคือเราจะใช้เป็นเกณฑ์คาร์บอนมีกี่ตัว มีหนึ่งตัวเราไปดูฝั่งขวาซิมีกี่ตัวคาร์บอนมีที่เดียวคือหนึ่งตัวเหมือนกัน อันนี้ถือว่าเท่ากันครับผ่าน ผ่านเท่ากันก็คือผ่านเลย ไปดูไฮโดรเจนฝั่งนี้มีสี่ ฝั่งนี้มีไฮโดรเจนกี่ตัว ฮัลโหลฮัลโหลกี่ตัวครับ ฝั่งขวามีไฮโดรเจนกี่ตัว สองใช่ไหมเห็นป่ะ อันนี้มีสี่ฝั่งนี้มีสองไม่เท่ากันเราต้องเติมตัวเลขเท่ากันก็เลยเติมเลข เลขสองเข้าไปด้านหน้า เพราะว่าสอง เจอกับสองก็เป็นสี่ไหมครับสองคูณสองเป็นสี่ทำให้ไฮโดรเจนมันเท่ากันแล้วเห็นป่ะ แต่การเติมสองข้างหน้านอกจากมีผลให้ไฮโดรเจนเป็นสี่แล้วยังทำให้ออกซิเจนข้างหลังเป็นสองด้วยเดิมมีแค่หนึ่งนะ ถ้าไม่มีเลขสองเนี่ยจะมีแค่หนึ่งแต่พอเติมเลขสองกลายเป็นสองอะตอมเราก็บวกครับ O ตัวนี้มีสองอะตอม บวก O ตัวนี้มีเท่าไหร่มีสี่อะตอม แสดงว่า O ฝั่งขวาเนี่ยมีสี่อะตอมนะครับ ทำให้ฝั่งซ้ายมีเท่าไหร่เอ่ย มีแค่สองเราต้องทำให้เป็นสี่เท่ากับฝั่งขวาก็เติมเลข สองเข้าไปอันนี้คือสมการการเผาไหม้ นั่นแสดงว่ามีเทน มีเทนหนึ่งโมเลกุล นะเผาไหม้กับออกซิเจนได้แก๊ส ซี โอ ทู แล้วก็ได้น้ำ นะเป็นสมการการเผาไหม้นะครับ แล้วเราต้องดูสมการเผาไหม้ให้เป็น นะนี่คือหลักการ อ่า นะครับเป็นหลักการฉะนั้นใน ในตัว ของสมการนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ดูสมการต่อไป สมมติว่ามีธาตุนะครับมีอาการเผาไหม้เป็น ตัวอื่นบ้างเช่น C ซี สาม ซี สาม เอส แปด อ่า บวก ออกซิเจนที่เป็นแก๊ส นะครับกลายเป็น ซี โอ ทู เป็นแก๊สบวกน้ำ อ่าบวกไอน้ำ โอเคครับ อ่าลองดูซิว่าเราจะเติม นะสมการยังไง จะเติมสมการได้ไง อ่าลองดูนะ เอียการเผาไหม้นะครับอ่าทิติวุฒิออกไปไหนแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาเขียนกันอ่าจะจบแล้วนะครับอีกนิดหนึ่ง ฝึกเขียนสมการการเผาไหม้ นะก็เป็นนะครับ ดูธาตุที่มีจำนวนอะตอมเยอะสุดก่อนนี่สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดเยอะสุดแล้ว เราสนใจมันก่อนเลยนะครับฝั่งนี้มีคาร์บอนสามตัวฝั่งนี้คาร์บอนมีแค่ตัวเดียว เติมเลข สามเข้าไปเลยเพื่อให้มีสามเท่ากันนะสามเท่ากัน หลังจากนั้นนะครับ ไฮโดรเจนฝั่งนี้มีแปด ฝั่งนี้มีแค่สองก็ต้องเติมเลขอะไรเอ่ย ให้กลายเป็นแปดเท่ากับฝั่งซ้ายต้องเติมเลขสี่นะสองคูณอะไรได้แปดก็เป็นสี่ เติมสี่เข้าไปมีผลทำให้อะไรเลยครับ ออกซิเจนด้านหลังกลายเป็นกี่อะตอมเลย เป็นสี่อะตอมเห็นไหม สี่อะตอมบวกกับของข้างหน้าเท่าไหร่ ฝั่งนี้มีสี่ฝั่งนี้มีสองแต่ไม่ใช่นะมีสามข้างหน้าครับ สามคูณสองเป็นหก อ่าด้านนี้มีหกด้านนี้มีสี่รวมได้เท่าไหร่ครับ ออกซิเจนฝั่งขวามีสิบ แต่ด้านซ้ายมีแค่สองครับต้องทำให้เป็นสิบเหมือนกันเติมเลขอะไรคูณสองได้สิบก็เติมห้าเข้าไป อ่า ได้สมการการเผาไหม้แล้ว นะส่วนใหญ่การเผาไหม้นะครับ ถ้าเป็นพวกแอลเคนเนี่ยนะ จะเผาไหม้หมด นะครับเราจดไว้ก็ได้นะถ้าเป็นกลุ่มพวกแอลเคน อ่าเป็นแอลเคนนะครับ แอลเคน นะอันนี้จะเผาไหม้หมดนะครับเผา คือไม่มีเขม่าเวลาเผาไหม้หมดเราดูง่ายๆเป็นไม่มีเขม่า ถ้าเราไปเห็นกองไฟที่เผาไหม้อะไรก็ตามเช่นยางรถยนต์อะไรเงี้ย นะครับ มันจะมีเขม่าอันนี้คือเผาไหม้นะครับ ไม่มีเขม่า เขม่าควันดำๆนะที่เวลาเราเห็นเขาเผายางรถยนต์อ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้ป่ะ อ่า นะครับเขม่าควันนะคือมีควันอะมีควันดำๆอะนะครับแต่ถ้าเป็นพวกแอลเคนแอลคีนจะมีครับ ถ้าเป็นแอลเคน เอโทษทีแอลคีน แอลไค แอลคีนแอลไคอ่ะพันธะพันธะสองกับพันธะสาม พวกนี้มันมีใช้พลังงานเยอะ เวลาเผาไหม้เนี่ยนะครับ เวลาเผาไหม้นะ ทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ อ่าเวลาเผา นะครับจะมีเขม่าวควัน มีเขม่าวควัน อ่า นะครับมีเขม่าวควันอันนี้คือหนึ่งในตัวเปรียบเทียบเลยนะเวลาครูมีข้อสอบให้ก็จะถามว่านะครับเปรียบเป็นการแยกเช่นแบบว่าเผาสารนะดังต่อนี้ A B C อย่างเงี้ย สาร A สาร B ไม่มีเขม่าสาร C มีเขม่าอย่างเงี้ย นั้นสาร A B C เป็น เป็นอ่าเป็นไฮโดรคาร์บอนชนิดไหน พวกเราก็ต้องตอบให้ได้นะครับ แอลคีนแอลไคน์จะมีเขม่าโอเคจบเรื่องการเผาไหม้ นะเสร็จแล้วใช่ไหมเขียนเสร็จหรือยัง เดี๋ยวครูจะกลับไปดูปริยาข้างหน้าอีกนิดหน่อยแล้วก็จะพอละ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีใครตอบเลย สุภาวินีเสร็จยัง
ค่ะ
เอาโอเคนะครับอ่ามีทิติวุฒิมาด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับใน ปฏิกิริยาตัวอื่นนอกจากการเผาไหม้แล้วนะ นี่เขามีพูดถึงนี่นะ นี่เห็นไหมเขม่านี่นะครับจะมีคาร์บอนอยู่ด้านหลังเขม่า อันนี้เป็นพวก ไฮโดรคาร์บอนที่มีคาร์บอนเยอะๆนะครับอย่างเงี้ยอันนี้แอลคีนนะครับเนี่ย ซี เจ็ด เอช สิบสี่ เนี่ยสูตรมันคืออะไรครับ อ่า ซี เอ็น เอส สอง เอ็น เห็นไหม เพราะว่าไฮโดรเจนเป็นสองเท่า อย่างเงี้ยคือแอลคีนแน่นอน ก็จะมีเขม่าชัดเจนนะครับได้คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำได้ ซี โอ คาร์บอนมอนอกไซด์ได้ C คาร์บอนเขม่า ฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างของการเปรียบเทียบนะครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้ ส่งอันนี้มาให้ครูแล้วใช่ไหม ธริตา อ๋อเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะโอเค นะไม่เป็นไรนะคนที่เน็ตเด้งๆก็ เมื่อกี้ส่งหน้าไหนมาแล้วบ้าง บันทึกหมดเลยแล้วกัน โอเคนะครับเมื่อกี้ส่งมาถึงหน้า หน้านี้ที่ครูนั่นอยู่เนาะก็คือหน้าห้าสิบสี่อ่ะงั้นกลับไปตรงนู้นก่อน ทีนี้นะครับในส่วนของ นะนอกจากโครงสร้างตัวนี้แล้วก็ อ่ะห้าสิบห้าเนาะโอเคอ่ะเนี่ยฮะ ฉะนั้นในการมีเขม่าวควันพวกนี้มันเกิดจากออกซิเจนมันเผาไหม้ไม่พอนะครับซึ่งเทียนไขเองเนี่ยตัวอย่างในรอบๆตัวเราเทียนไขก็ทำมาจากพวกไฮโดรคาร์บอนนะ เนี่ยเทียนไขเนี่ย ทำมาจากไฮโดรคาร์บอนนะครับ มันก็จะมีเมื่อเผาไหม้ก็จะมีควันเขม่านะแต่ว่าปกติต้องมีควันนะแต่เทียนไขเนี่ยถูกออกแบบมาให้พื้นที่ของไส้เทียนเนี่ยจำกัด นะครับปริมาณออกซิเจน เราจะได้ไฟประมาณสีส้มๆอุณหภูมิต่ำเผาไหม้ได้นานนะครับเป็นที่ไส้มันไส้ที่เป็นด้ายอ่ะ นะอันนี้คือตัวอย่างของการ ออกแบบ ให้เทียนเทียนไขที่เราใช้ไหว้พระครับอยู่ได้นานหรือแม้แต่ในอ่าอีในเครื่องยนต์ก็ได้นะครับหรือเชื้อเพลิงที่ใช้สำหรับเชื่อมโลหะ เขาก็จะไม่มีเขม่าเพราะว่าออกแบบให้อัตราส่วนออกซิเจนทำปฏิกิริยากับสูงพอเผาไหม้พอถ้าถ้าใครมองถึงรถยนต์ก็ได้รถยนต์ที่เวลาควันดำๆนั่นแหละครับแสดงว่ามันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์มีการทดอัตรามีการปรับจูน นะหรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์หรือรถต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่มีพวกคาบูใช่ไหมก็จะมีการปรับจูนออกซิเจนเข้าไปเผาไหม้ในเครื่องยนต์ใช่ไหมบีมนี่ต้องถามบีมเพราะบีมเป็นช่างนะครับ เออ ใช่ไหมฉะนั้นการการเผาไหม้การการจูนปรับจูนเนี่ยเกี่ยวเรื่องการเผาไหม้เกี่ยวข้องออกซิเจนอ่าง่าย ถ้าออกซิเจนเพียงพอเผาไหม้สมบูรณ์ไม่มีเขม่าวควันแต่ถ้าออกซิเจนเข้าทำไม่เพียงพอเนี่ยก็จะเกิดเขม่าเผาไหม้ไม่หมดนะครับประมาณนี้ นะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีกฎหมายควบคุมอยู่นะสุดท้ายละ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเผาไหม้นะครับฉะนั้นการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์น่ะเวลาปล่อยออกสู่บรรยากาศเนี่ยมันจะมีอนุภาคเล็กๆที่เรียกว่า เล็กมากระดับไมครอนน่ะ นะหรือว่าเราเรียกง่ายๆ พี เอ็ม สองจุดห้า จำได้ไหม ฮัลโหลเคยได้ยินข่าวไหมครับ นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากอะไร Particulate Matter สองจุดห้า คือมันมีนะครับมวล นะมีตัวโมเลกุลเนี่ยขนาดมันเล็กมาก นะขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า คือเล็กมากนะครับระดับไมครอนเลย เอาง่ายๆคือเอาเส้นผมมนุษย์มาผ่าแบ่ง แบ่งให้ได้ยี่สิบห้าส่วน หนึ่งในยี่สิบห้าส่วนของเส้นผมมนุษย์เนี่ยนั่นคือระดับไมครอน นะซึ่งเล็กมากนะครับปัญหาฝุ่นละอองที่เล็กๆตรงนี้แหละ มันทำให้เกิดความรุนแรงคือมันมาจากเครื่องยนต์ที่ไม่สมบูรณ์อ่ะเช่นเครื่องยนต์ดีเซลวัยรุ่นแต่งรถยนต์หรือแม้แต่เครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นรถบรรทุกอะไรเงี้ย หรือการเผา ซากพืชเผาต้นอ้อยเผาอะไรเงี้ยเผานาข้าว อุทัยธานีเยอะนะเวลาช่วงนี้ก็เผาเทศกาลใช่ไหมนักเรียนเห็นป่ะควันเยอะมากนะครับแล้วควันไฟเหล่านั้นที่เผานั่นแหละมันก็จะเป็นฝุ่นเล็กๆๆๆเราไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าเราหายใจเข้าไปอ่ะจะรู้ตัวก็ตอนมันแสบๆคอวันนั้นนะครับก็แสดงว่ามี ตัวไมครอนหรือตัวฝุ่นละอองเล็กๆเข้าไปในร่างกาย เข้าไปในระบบการหายใจแล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะนักเรียน โอเค อ่า งั้นฝากดุลสมการนะครับฝากดุลสมการ อ่า เดี๋ยวเอาสมการนี้ดีกว่า นะฝากสองข้อนี้นะครับ อ่าครูจดให้เลยแล้วกันนะสมการสองอันนี้ ฝากดุลสมการนะครับ C นะ สาม S S ไม่ได้ไม่ได้ C สี่ แล้วกันนะครับ C สี่ S S สิบ นะการเผาไหม้นะครับ บวก โอ สอง ที่เป็นแก๊ส เกิดสมการเป็น ซี โอ ทู เป็นแก๊ส บวกน้ำ อ่า เอช ทู โอ โหเขียนใหญ่ไป โทษทีนักเรียนเขียนใหม่ ซี เอส สี่ ซี เอส สี่ นะครับ ซี เอส สิบ ซี สี่ เอส สิบ นะบวกออกซิเจนที่เป็นแก๊ส นะแล้วก็ได้ ซี โอ ทู ที่เป็นแก๊สบวกน้ำ เอช ทู โอ อ่ะเราไปดูสมการมานะ อ่าฝากไว้สองข้อนะครับ
ได้ยินคลิปนี้อะ
อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่ง เป็น C สาม เอส หก นะบวก โอ สอง นะครับแล้วก็ ซี โอ ทู บวกน้ำ อ่าโอเค ฝากกันบ้านสองอันนี้นะลองลอง ลองเขียนดูนะครับ นะผิดถูกไม่เป็นไร อ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้นะครูส่งให้ในแชทแล้วนะครับ จดเสร็จแล้วใช่ไหมนักเรียน เดี๋ยวครูส่งให้ในกลุ่มใหญ่ละกันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวหยุดแค่นี้ก่อน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ